สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hongchamratsin นะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมารีวิวอุปกรณ์ Ergonomic คือจอคอมถนอมสายตาแบรนด์ของ BenQ นะครับ
สวัสดีค่ะปณิตาคงประพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ ภานุพงศ์ นิ่มเขียวครับ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีม่านนอกค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อจอคอมแบบ สี่ ดี นะคะจอหรือว่าอีกอย่างหนึ่งว่าจอคอมถนอมสายตานะคะ ว่าเราควรเลือกซื้อยังไง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ปัจจัยสำคัญในการเลือกจอมอนิเตอร์มาใช้งานในปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นสองสิ่งหลักๆเลยนะคะ ก็คือการเลือกจอที่มีเทคโนโลยีช่วยถนอมสายตา เพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานหน้าจอทั้งวัน หรือไม่ก็เลือกจอที่ให้ภาพสวยความละเอียดสูงระดับ สี่ เค หรือ แปด เค ตามเทรนด์เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดสมจริงในทุกรายละเอียด วันนี้ก็จะมาแนะนำความละเอียดภาพของระดับ Full เอช ดี สี่ เค กับ แปด เค นะคะ สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดความสามารถของจอที่มองเห็นได้ชัดที่สุดก็คือตัวเลขของความละเอียดหน้าจอในแบบจำนวนพิกเซลในแนวนอนคูณกับจำนวนพิกเซลในแนวตั้ง โดยตัวอย่างของความละเอียดที่ได้รับความนิยมในขณะนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณกับ หนึ่งพันแปดสิบ หรือที่เราเรียกว่าระดับ Full เอช ดี มีจำนวนพิกเซลทั้งหมด สองล้านเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย พิกเซล ระดับอันที่สองก็คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณกับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หรือที่เราเรียกว่าระดับ สี่ เค มีจำนวนพิกเซลทั้งหมด แปดล้านสองหมื่นสองแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย พิกเซล มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าระดับ ยู เอช ดี อันดับที่สามก็คือ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คูณกับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ หรือที่เราเรียกว่าระดับ แปด เค มีจำนวนพิกเซลทั้งหมด สามสิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย พิกเซลค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบหน้าจอขนาดเท่ากัน เช่น อย่างเช่นเราเลือกเป็นหน้าจอขนาด ห้าสิบ นิ้วนะคะ หน้าจอที่มีความละเอียดสูงกว่า จะให้ภาพที่ดูสวยงาม ส่วนโค้ง ลายเส้นต่างๆ คมชัดกว่า เนื่องจากเม็ดพิกเซลจะมีขนาดเล็กและเรียงติดกัน จนมีความหนาแน่นของพิกเซลสูง ทำให้การแสดงรอยหยักต่างๆ ดูเนียนตากว่า หากจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีภาพมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ทางด้านซ้ายคือตัวแทนของภาพที่ได้จากจอที่มีความละเอียดน้อยกว่า ส่วนทางด้านขวานะคะ คือตัวแทนของจอขนาดเดียวกัน แต่มีความละเอียดสูงกว่า ก็คือความหนาแน่นของพิกเซลมากกว่านั่นเองนะคะ ทำให้ได้ภาพที่ดูละเอียดกว่า โดยเฉพาะตรงรอยหยักของส่วนโค้ง ดังนั้นจอที่มีความละเอียดสูงกว่า ก็ย่อมให้ภาพที่ดีกว่า สวยงามกว่า แต่อย่างไรก็ตามจอที่มีความละเอียดสูงกว่า ก็ย่อมใช้พลังการประมวลผลของฮาร์ดแวร์ อย่างจอการ์ด จอที่สูงขึ้นด้วย เช่นกันนะคะ แม้ว่าฮาร์ดแวร์ระดับท็อปสำหรับผู้ใช้งานในปัจจุบันจะรองรับการแสดงผลระดับ แปด เค ได้แล้วก็ตาม แต่ต้องยอมรับ ตามตรงว่าประสิทธิภาพความไหลลื่นที่ได้นั้น อาจจะไม่ ได้ยอดเยี่ยมเท่ากับการแสดงผลที่ระดับ สี่ เค และก็ระดับ Full เอช ดี นะคะ นอกจากนี้ปัจจัยในด้านของเนื้อหา และ ไฟล์มีเดียในปัจจุบันเกือบทั้งหมดยังได้รับการสร้างสรรค์โดยอ้างอิง ตามมาตรฐานการแสดงผลสูงสุดที่ระดับ สี่ เค เท่านั้น ทำให้ อาจจะต้องรอกันสักพักสำหรับคนที่ต้องการเนื้อหาสำหรับ แปด เค นะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นการแสดงผลแบบ High Dynamic RAM อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญในที่ใช้ในการเลือกซื้อคอม จอคอมของผู้บริโภค ก็คือความสามารถในการแสดงผลของ High Dynamic RAM ที่ทำให้ภาพดูสวยงามขึ้นกว่าจอที่มี การแสดงผลปกติ โดยเฉพาะในส่วนของภาพที่มี แสงสว่างจ้ากับส่วนที่มีมืดสุดของภาพ ซึ่งขีดจำกัดในส่วนของการแสดงผลทั้งสอง สภาพแสงนี้จะใช้ชื่อเรียกว่า Dynamic RAM ยิ่งจอที่มีคุณภาพสูงก็จะมาพร้อมกับ Dynamic RAM ที่กว้าง ทำให้สามารถแสดงรายละเอียดของภาพในส่วนที่มืดสุดและสว่างสุดได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังใช้ภาพที่มีสีสันสดใสสวยงามยิ่งขึ้น อันมีผลจากค่า Dynamic RAM ของจอที่สูงขึ้นด้วยนั่นเอง หรือถ้าอยากให้เห็นความแตกต่างชัดๆ ก็ลองใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพย้อนแสงก็จะเห็น ได้ชัดเข้าไปอีกถึงความแตกต่างของภาพที่ได้กันจากการถ่ายโหมด เอช ดี อาร์ กับ ภาพที่ปิดโหมด เอช ดี อาร์ ว่าความละเอียดในละในแต่ละจุดของภาพเป็นอย่างไร นอกนอกเหนือจากความสามารถของจอในการรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ แล้ว สื่อที่นำมาใช้ต้องได้รับการบันทึกมาในมาตรฐาน เอช ดี อาร์ ด้วย เช่นกัน จึงสามารถแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งในปัจจุบันทั้งภาพยนตร์และเกมต่างๆ ก็รองรับการแสดงผลจอ เอช ดี อาร์ มากๆ ยิ่งขึ้น จึงทำให้การเลือกซื้อจอคอมที่รองรับ เอช ดี อาร์ กลายเป็นสิ่งที่หลายๆ ท่านให้ความสำคัญมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งทั้งสองที่สิ่งที่กล่าวไปนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานในการพิจารณาเลือกซื้อจอคอมมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว พอมาในช่วงหลังๆ เราจะเริ่มเห็นแต่ละแบรนด์นำเสนอเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยในการถนอมสายตา โดยเฉพาะกลุ่มของจอสำหรับชาวออฟฟิศที่ต้องอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ ตัวอย่างของเทคโนโลยีก็เช่น แฟลชฟรีและเทคโนโลยีการตัดแสงสีฟ้าเป็นต้น
เทคโนโลยีปรับแสงและอุณหภูมิสีอัตโนมัติ นอกเหนือจากการตัดแสงสีฟ้าแล้ว อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยในการถนอมสายตาได้ดี ก็จะเป็นจำพวกการปรับแสงสว่าง การปรับอุณหภูมิสีของจอ ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ เพื่อลดอาการล้าของสายตา เมื่อต้องใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ เพื่อให้สายตาไม่รับภาระหนักจนเกินไป ถ้าให้เห็นภาพง่ายขึ้นก็ตามภาพด้านล่างครับ ตัวอย่างของเทคโนโลยีที่มีการนำคอนเซปต์นี้ไปใช้งาน ก็เช่นเทคโนโลยี True Tone ที่อยู่ใน iPhone รุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยี Brightness Intelligence Plus เป็นต้น เมื่อพิจารณาทั้งคุณภาพการแสดงผลและเทคโนโลยีที่ช่วยถนอมสายตาที่มาพร้อมกับความละเอียดสูง รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ และเทคโนโลยี Brightness Intelligence Plus ย่อมเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในแทบทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการทำงานของเทคโนโลยี Brightness Intelligence Plus ที่จะช่วยลบจุดอ่อนของการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ในบางครั้งอาจให้มีภาพมีความสว่างมากเกินจนทำให้เกิดอาการล้าของสายตาได้ ตัวอย่างจอที่มีการร่วมกันของสองเทคโนโลยีนี้ก็เช่น BenQ อี ดับเบิลยู สามสองเจ็ด โอ ยู ที่เป็นจออเนกประสงค์ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถทั้งในด้านการแสดงผล และฟังก์ชันที่ช่วยถนอมสายตาแล้ว ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติเด่นที่ช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน
โดยสเปคเบื้องต้นของ BenQ อี ดับเบิลยู สามสองเจ็ด โอ ยู นะครับ ขนาดประมาณ สามสิบสอง นิ้วนะครับ ความละเอียด สี่ เค นะครับ รับรอง เอช ดี อาร์ มี ยู เอส บี Type C นะครับ มีฟีเจอร์ถนอมสายตา Flicker Free Low Blue Light Brightness Intelligence Plus นะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มของผมนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ